ครับพี่น้องครับ กี่นี้เบาดินไป เบิ่งเห็ดผงท่ามล่ะครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้ออกเลยครับ เนี่ยมาเก็บเอาเห็ดขอนไฟน้ำแกงใส่หน่อไม้ครับพี่น้อง ครับ เห็ดขอนฝ่ายน้ำครับ นี่ครับ เก็บเอาหมองละเล็กละหน่อยครับพี่น้อง อ่อนๆเลยครับเพิ่งเกิดนะครับพี่น้อง ขอนไฟน้ำครับ เดี๋ยวบ่าวดินสิเลาะเบิ่งนะครับ มันเอาเอาแนวนี้บ่าวดินว่าเห็ดขอนไฟน้ำมันกำลังสิออกครับพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวมาดูน้ำกันอีกครับ นี่ครับพี่น้องครับ เอางามเลยครับพี่น้อง ครับ เห็ดขอนไฟน้ำอ่อนๆเลยพี่น้อง เป็นหยังก็จังเอิ้นว่าเห็ดขอนไฟน้ำครับพี่น้องครับ นะครับเพิ่นเกิดตามต้นไฟน้ำนี่ครับพี่น้องต้นไฟน้ำแบบนี้ครับ นี่ นี่อ่อนๆเลยพี่น้องครับ บ่าวดินจะไปแกงใส่หน่อไม้ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่ เนี่ย จุ่มหนึ่งกำลังสิออก
ครับผมฝาก
ครับ
แชร์
บ่าวดินพออีกแล้วครับพี่น้องครับ เมื่อนี้พากันมาหาหน่อไม้ เลาะเบิ่ง
หากินครับผมฝากผมเก้านะครับผม
บ่าวดินมาพอ เห็ดขอนฝ่ายน้ำพี่น้องเห็ดขอนฝ่ายน้ำครับ นะครับไปแกงใส่หน่อไม้ครับ ดอกอ่อนๆครับ แซ่บเลยได้พี่น้องหอมพร้อมครับ นี่จังหน่อยฤดูฝนเนี่ยเอาหนีบ่เบิดครับพี่น้อง อ่า เดี๋ยวจังมาลุ้นน้ำกันครับบ่าวดินบ่าวบอยครับ คุณบ่าวบอยขอหนึ่งฟังพุ่น
ครับผม
พี่น้อง
โอ้ส่งมาเลยครับผมดูนะ
โอ้ ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นครับ
โอ้เห็ดขอนไฟน้ำครับเห็ดขอนเห็ดขอนพี่น้อง
งาหน่อยๆนี่ครับนี่งางาฝ่ายน้ำพี่น้อง
พี่พี่ครับผม อืม
บ่าวดินสิเก็บครับผม บ่าวดินสิพาพี่น้องเก็บครับอาทิตย์นี้เก็บเก็บเก็บ เห็ดขอนฝ่ายน้ำเห็ดขอนฝ่ายน้ำพี่น้อง
คนละหมองครับผมพี่น้อง
ไปเบิ่งเห็ดผึ่งข้ามมาแล้วครับผุนบ่าวบอยเก็บอยู่ฟังผุนบ่าวบอย ผุนบ่าวบอยเก็บอยู่ฟังผุนครับ
ครับ
เห็ดผึ่งข้ามนะครับบ้านบ่าวดินฝนเพิ่งตกได้ บ่ทันได้ถึงอาทิตย์เลยพี่น้อง อีกจักหน่อยก็บ่าวดินจังสิมื้อนี้มาเก็บเห็ดขอนฝ่ายน้ำไปแกงใส่หน่อไม้ครับ คล้ายๆกับเห็ดบดนะครับคล้ายๆกับเห็ดบด แซ่บพี่น้องอ่อนๆครับดอกเพิ่นซ้ำนี่แหละครับใส่น้อยๆ พี่น้องพุ่นนะครับผม พี่น้อง งามเลยครับพี่น้องครับ อ่อนๆเลยเด้อพี่น้องครับนี่ อ่อนๆเราก็ไปตัดขาเพิ่นออกครับแช่น้ำเกลืออ่อนอวยสวยนะครับหอมครับ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับ ครับ อันนี้เพิ่งเพิ่งเกิดเป็นดอกน้อยๆครับพี่น้อง นี่ครับ แกงใส่หน่อไม้ครับพี่น้อง นะ คล้ายๆเห็ดบดนะครับพี่น้องเบิ่งอ่อนๆนี่พี่น้องครับนี่ นี่อ่อนๆนุ่มๆครับนี่ ตัดขาเพิ่นออกแล้วก็ไปแช่น้ำเกลือนะครับแกงใส่หน่อไม้ล้างให้สะอาดๆนะครับ บริเวณป่านะครับ ต้นไม้ร่มรื่นนะครับเป็นเป็นท่ามเซ่นะครับอันนี้ต้นไฟน้ำนี่ครับพี่น้อง นี่ครับต้นไฟน้ำครับ มาบ่อยย่างพี่อีกแล้วฟังนึงครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับครับผมพี่น้องครับ โอ้มะแดงสมก็มีพี่น้อง ดอกน้อยๆเพิ่นกำลังขึ้นครับพี่น้อง เพิ่นดอกบ่ใหญ่ดอกครับเห็ดขอนไฟน้ำนะครับประมาณซ้ำเหรียญหารุ่นแบบโบราณนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เห็ดขอนฝ่ายน้ำ อันนี้เป็นงาฝ่ายน้ำครับที่เพิ่น อาตายแล้วแล้วเพิ่นหักลงมาเห็ดขอนเพิ่นก็เกิดนะครับพี่น้อง นานครับ เห็ดขอนฝ่ายน้ำพี่น้อง โอ้ฟังคุณ ฟังคุณก็มีครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ นี่ดอกอ่อนๆเลยพี่น้อง เป็นไงครับ ดอกอ่อนๆอ่อนๆอ่อนๆเห็ดขอนฝ่ายน้ำเห็ดขอนฝ่ายน้ำ จะกินนะแฮมโนแฮมโนแฮมทัลโล ครับผม คุณยายทองมักมกเลยครับมกกระแสบครับ มกใส่ใบตองสาดนะครับพี่น้อง ทุบหัวหอมเอาบักพริกล้อใส่น้ำปลาแดกหยอดใส่จังน้อยครับ สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ครับ มันคล้ายๆเห็ดบดได้พี่น้อง คล้ายๆเห็ดบดครับ อ่อนๆครับพี่น้องมึง อ่อนๆเลยครับพี่น้อง อ่อนๆอ้วยซ้วยเลยครับ นี่ดอกน้อยๆเพื่อนพี่น้อง นี่ดอกน้อยๆเพื่อน ครับบ่าวดินว่าน่ะเอาครับ เดี๋ยวกันครับ ก้อนนี้ก็กำลังเกิดครับพี่น้อง กำลังเกิดน้อยๆครับ ครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังเกิดน้อยๆพี่น้อง ครับ กำลังเกิดน้อยๆเลยครับ เบิ่งพี่น้องต้นไฟน้ำแบบงามเลยเด้อพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนกำลังสิลงมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ ต้นไม้สวยสวยครับบ้านเบ้าดินที่มีต้นไม้แบบนี้แหละครับอุดมสมบูรณ์เลยพี่น้อง นี่จักหน่อยฝนตกลงมาใส่เนี่ยมืดแนวสิกินที่อยากครับพี่น้องครับ เบิ่งแน่พี่น้อง อุดมสมบูรณ์ครับครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับ ครับเบ้าดินปล่อยแล้วครับผม นี่ ครับ พี่น้อง มือนี่เอาแบบสุดๆเลยครับพี่น้อง ผมผมฟังคุณครับพี่น้องคุณ พ่อเก็บเอาหมองละจุ่มตั้งสิละพี่น้องร่วมๆกันก็ได้หลายเองครับ เก็บเล็กผสมน้อยครับ เก็บเล็กผสมน้อยสิครับพี่น้องครับ พี่พี่พี่น้อง เก็บเห็ดขอนฝ่ายน้ำนี่แหละครับมือนี้ เพราะว่าบ่าวดิน ต้มหน่อไม้ไว้บ้าน สี่หานอครับจะเอาไปแกงใส่ครับพี่น้องครับ นี่ครับดอกน้อยๆ ดอกอ่อนๆครับ พี่น้องครับ มึง นี่ คล้ายๆเห็ดบดนะครับพี่น้อง แต่เพิ่นจะเกิดเฉพาะต้นนะครับเขาเรียกว่าต้นไฟน้ำครับพี่น้อง ครับ เนี่ยครับ เป็นงาตายเพิ่นตกลงมาแล้วฝนตกใส่แล้วมันก็ซุ่มครับมันก็เป็นเห็ดขอนครับพี่น้องนี่ต้นไฟน้ำนะครับ ต้นใหญ่เพิ่นครับพี่น้องครับ มาลุ้นน้ำกันครับนี่แหละครับ อันนี้บานแล้วมันถือแดดนะครับอันนี้มันก็เริ่มแห้งนะครับ แต่เวลาเข้าไปแช่น้ำมันก็ขึ้นครับพี่น้องก็อ่อนครับ นี่ พี่น้อง ก็เหลือเอาตัวอ่อนมันครับตัวใดมันแห้งเขาก็บ่เอาครับพี่น้อง เนี่ยครับ มันโดนแดดซื่อๆครับพี่น้องมึงเห็นยังอ่อนๆหนุ่มๆนะครับพี่น้องครับ ตัดขาออกนะครับ พี่ครับพี่น้อง พี่น้องเบิ้ง พี่ครับ เฮ้ย พี่น้อง ครับ เก็บเห็ดขอนน้ำกันเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปให้บ่าวดินหน่อยเด้อครับบ่าวบอยย่างไปอีกฝั่งหนึงครับ นี่ครับ บ่าวบอยย่างไปอีกฝั่งหนึงครับพี่น้อง โอ้พี่พี่ พี่พี่พี่น้อง เนี่ย พี่น้องครับ โอ้ยอยู่ใต้ขอนพี่น้อง สิเอิ้นบ่าวบอยมาเก็บน้ำบ่าวบอยก็อยู่ไกลครับ คนละจุดครับไปคนละจุด นี่ครับ กำมือหนึ่งครับ ทำลุ้นน้ำกันอีกครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง ผมน้องครับ นี่ครับ นี่ครับอ่อนๆเลยครับพี่น้อง ขอนฝ่ายน้ำครับ พี่พี่พี่น้อง ดอกเป็นกำลังอ่อนๆเลยครับ อันนี้มันดอกน้อยๆ น้อยๆได้เขาก็บ่เอาครับพี่น้อง เอาซ้ำเขาตัดขาได้ครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง ครับ เห็ดขอนฝ่ายน้ำพี่น้องครับ อ่อนๆเลยพี่น้องมึงเนี่ย เบิ่งให้พี่น้องมึงดอกไกลๆเนี่ยอ่อนๆเด้งดึงๆเลยพี่น้อง มกแซ่บๆครับ ครับ บริเวณป่าครับ อ้าวย่างไปอีกครับ ครับผม เอาดินยางมาหอดตะฟังเสียแล้วครับ ครับผม พูนสิย่างไปหารถครับพูนรถจอดอยู่ฟังบนครับอยู่มองปลายนิ้วของเบาดินสี่ไปนะครับ ขอบคุณพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี เด้อครับเมื่อนี้ได้เฮ็ดขอนฝ่ายน้ำครับพี่น้อง ว่าสิมาเลาะเบิ่งเฮ็ดเบิ่งท่ามเฮ็ดเบิ่งท่ามมันยังบ่ทันได้ออกครับกลับไปพอเฮ็ดขอนฝ่ายน้ำก็เลยพากันเก็บเอาไปแกงใส่หน่อไม้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับขอบคุณพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวบอยแดนดินอีสาน ตลอดจนลูกหลานบ้านฮอยดินสุขุสุขคนเด้อบ่าวดินฮักแพงพี่น้องผมบ่สุขุสุขคนเด้อครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องผมครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ